สวัสดีครับพี่น้อง อ้าว ตอนเย็นนะสวนมะพร้าวอินออโตซาวครับ รีวิวสวนครับ <laughs> พาชมเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เสียเงินอีกแล้วนะครับมีแก รถแมคโครจกคลองไปแล้วนะครับ สร้างยินก็ได้ จ้างรถไถเพื่อนครับมาปรับหน้าดินอีกรอบหนึ่งครับ พร้อมกับนะครับ ไล่ทางนะครับ ทางรอบสวนนะครับ ใช้ชีวะอย่างไรก็สร้างครับ ว่าพันว่ากัน มีหรือสัวก็อยู่ที่ตัวเฮาครับ ดีหรือชั่วอยู่ที่ตัวทำแดงนี่ก็เฮ็ดเอาครับ ในเมื่อมันบ่เป็นที่ ตึงตาตึงใจเฮาก็ต้อง เฮ็ดเอาครับผม สะ สามงานครับ ถามว่าลึกบ่บ่ลึกครับสะ เพราะว่าบ่มีงบประมาณในการโจกลึก <laughs> เอาไว้เป็นเอ่อ บ่อน้ำสำหรับ เอ่อทดให้กับร่องมะพร้าวนะครับ เป็นหัวใจหลักของสวนนะครับ อันนั้นตัวนั้นสามไร่ครับ ส่วนที่ปลูกก่อนสามไร่นะครับ เผากับบัวลายครับร้อยกว่าต้นแล้วก็ ที่กำลังเฮ็ดขึ้นใหม่กะ สามไร่คือกันครับ ตัวนี้ก็ประมาณร้อยกว่าต้นคือกัน มีโดยการมีหัวใจหลักก็คือ บ่อน้ำใหญ่เฮาครับ ประมาณหนึ่งไร่ครับ รวมคู่มันก็จะตกสองไร่พอดีครับ หนึ่งไร่กว่า นะครับ รวมคู่ก็ตกเกือบสองไร่แล้วครับ ในการ ผมก็ โจกไว้ สากะเนินอยู่ครับ อยู่อยู่สูงกว่าหมู่อันเถาะแล้วก็ มีบ่อทดน้ำครับ มีท่อทดน้ำลง นะครับแต่กับบ่อนี่เสร็จสมบูรณ์ดีครับกำลังถอนบ่พอผมก็ บ่ทันได้เอามาต่อนะครับ รถไถเพิ่นก็เพิ่งไล่ไป ไล่ไปไล่มาทางนี้คือข่อยเนาะมัน บ่ข่อยหรอก อยู่ข้างในก็ทางนั้นข่อยเพิ่นว่า นะครับท่อทด ท่อห้านิ้วครับห้านิ้วก็น่าจะพออยู่หรอก ทั้งนี้ก็ <coughs> บ่นี่สุดสองสองท่อนบ่สุด นะครับ ก็ ไล่นาดินใหม่ครับ ไล่นาดินใหม่หมด ครับ ก็หมดไปหมื่นหนึ่งครับ ใช้งบไปประมาณอีกหนึ่งหมื่นบาท ในการไล่ดินนะครับ เอ่อ ตัวนี้ก็จะเป็นถนนครับ ถนนพร้อมแต่ว่ามันก็ไกลอยู่หรอกครับผมจงไว้สามเมตรถึงคู่แต่ว่า พอชักล่องขึ้นมาแล้วที่เหลืออยู่ประมาณเมตรเดียว <laughs> ก็ถือจมอยู่อ่าบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวปลูกลงไปลุมเอา ส่วนถนนกับ หลังคู่ก็สามเมตรครับหลังถนนสามเมตร นะครับ มันก็สิประมาณสามเมตรแหละพี่น้อง เบิ่งเด้อหนึ่ง สอง สามเมตรครับหลังหลังถนนสามเมตรเพราะผมจงไว้สี่ รวมกับลุงครับ ใช้ร่วมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสามไร่นะครับ ของจกกว้างสามเมตรครับ แต่รู้สึกว่าน่าจะได้สองเมตรครับสองเมตรกว่าๆก็สร้างมันนะครับ ได้ผมพาชมรอบๆตัวนี้สานี่ก็ สามารถ ขับรถบนได้ครับขับรถรอบได้เลย นะครับ สักลอง ขับรถรอบ สาได้นะครับ ผู้ใดสนใจก็แวะมาชมได้ครับ <coughs> ล่องสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับ เห็นในแนวที่คนอื่นเขาบ่เห็นแหละผมอะ พาชมรอบๆสวนครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาครับบ่ต้องซีเรียสครับ ทุ่งนา ข้าวโพด ไม่มีใครทำเหมือนเรา เขาว่าได้สร้างกินเป็นบะ จกหน้าเล่น สมัยนี้ ผมอาจจะสร้างมีสวนมะพร้าวไว้ครับสมัยหน้าลูกผมอาจจะ กบหรือเฮ็ดแนวอื่นก็ได้ ก็คิดเบิ่งว่า สมัยก่อนนี่พอเห็นหน้าเฮายังมาจกสวนมะพร้าวเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ครับผมกัน ตอนแรกว่าจะบ่กัน ครับเฮาอ่านงานอ่านเกมแล้วว่า ตอนแรกกัน ว่าจะ ให้เพิ่นจกยาวทีเดียวนะครับแต่อ่านเกมเบิ่งแล้วว่า จากบนลงมาล่างนี่ มันหนีกันอยู่ประมาณเมตรกว่า แล้วเพิ่นชักล่องบ่ได้เพราะชักล่องจับระดับบ่ได้ก็ต้องกันครับ อ่านเกมว่าถ้าบ่กันเนี่ยก็คือน้ำเนี่ยจะลงมาอยู่ลุ่มหมดนะครับ ก็ต้องกั้นนะครับกั้นกลางนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาลง นะครับกัน <coughs> เดี๋ยวผมจะหาท่อมาใส่ครับก็น่าจะเป็นท่อสี่นิ้ว นะครับ อึ๊บ เนี่ย หลังคู่ตอนแรกตรงนี้มันจงเป็นพักเป็นเบิร์มไว้แต่ว่า นี่นะครับ จงไว้ตอนแรก แต่ว่าเอาไปมาผมว่าบ่จงดีกว่าไหนๆมันก็ต้องพังลงดี นะครับก็ไล่ออกเต็มนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้า หก นะครับถ้ารวม รวมริมถึงถึงริมเลยถึงริมไอ้ ขอบร่องเลยก็จะประมาณเจ็ดเมตรครับ ทีนี้ผมกล่าวข้างบนเจ็ดเมตรกะ เอาไว้ฟังละเมตร ก็ดีเหลืออยู่ระหว่างแถวห้าเมตรครับ ระหว่างแถวห้าเมตร ระหว่างต้นระยะต้นระยะแถวห้าระยะต้นนี่หกนะครับ ผมก็จะปลูกประมาณนั้นนะครับ ผมบ่พายางสูดเด้อพี่น้อง โอ้ย เมื่อยยางหลายยางเบิดมือ ผู้ใดรับจ้าง ผมครับ ผมมองกันนี่เพิ่นกันบ่ซื้อกันเป็นไง พี่น้อง นี่ข้างบนนะครับข้างบนนู้นเป็นคูสระนะครับ เราก็ จะเติมน้ำโดยระบบของโซลาร์เซลล์ครับแต่ว่ายังไม่มีทุนหรอก <laughs> มีเงินบุญละพี่น้องเอาว่ากันไป อึ๊ชอึ๊จะอึ๊จะ ระยะความยาวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรครับ หก ระยะต้นห่างหกก็ที่น่าจะแถวละยี่สิบต้นนะครับแถวละยี่สิบต้น นะครับ แถวละยี่สิบต้นแปดแถว แปดสองสิบหกก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบต้นครับ จริงๆแล้วถ้าปลูกให้มันได้หกคูณหกมันก็น่าจะได้อยู่ หนึ่งร้อยเก้าต้นครับสามไร่ต้นละสี่สิบ เอ้ยไร่ละสี่สิบต้น การรอบๆนะครับ ไร่ละสี่สิบต้น แต่ผมก็ อยากได้จำนวนแน่นิดนึงก็ เพิ่มมาอีกสี่สิบต้น <laughs> โอ้ เพิ่มมาอีกสี่สิบต้นสามไร่ เอา ลองเบิ่งครับ หมูกระจาพี่น้อง ยินพี่บาอยู่แล้วครับจ้างยินพี่บาอยู่แล้ว สีดาก็ตายเบิดแล้วครับ จัง ตัวนี้ผมก็จะได้ดัน ปลูกมาสุด แล้วก็สิดัน ดันทั้งร่อง ป่ากระโพดเดี๋ยวผมเอากระโพดออกดันทั้งร่องขึ้นมาอีกครับ แล้วก็ปลูกตัดหัวอีกแถวหนึ่งนะครับประมาณหกเจ็ดต้น ใส่พื้นที่เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันกะ บอกยาก ตอนนี้ผมมาชักไว้ นะ ซักไว้กะ นะครับเดี๋ยวก็ปลูกพีละห่างริมเมตรหนึ่งครับก็จะอยู่พีละ วางพีครับเมตรหนึ่ง เผื่อมันพังนะครับ นั้นพังพังแล้วล่ะไม่ต้องห่วงครับ ใบมันเกยมาแน่นอน อยู่หันเมตรหนึ่งไว้เมตรหนึ่งเมตรกว่า เอา ตัวใดมันมาถนนก็ตัดออกเอา ที่ว่ายังไงพี่น้อง จังพุ่นดิ มันขูดบ่ได้ครับ เห็นขูดเป็นขั้นแท้ครึ่งหนึ่งเลย สูงกว่าสวน ที่เรามีเงินจริงอะผม ถ้าไล่ลงทั้งนั้นไล่ลงทั้งนั้นไล่ลงใดนั่นงาม งามแห้งเลยครับ สร้างอินกับบ่มีรถไถถ้ามีรถไถ ไล่ทั้งนั้นลงเองโอ้แบบงาม คลิปนี้อาจจะยาวแน่นะครับ เพราะว่าก็บ่ว่ากันเพราะว่า จะเป็นการรีวิวร่องมะพร้าวครับแต่ผมก็บ่มี ถ่ายภาพทางอากาศในเบื้อง <laughs> ไม่มีงบประมาณขนาดนั้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ หาโซล่าเซลล์ครับลงบ่อ ดึงน้ำนะครับ เอาให้มันที่สุดครับ ให้มันให้คนเขาได้บอก ถึงมันสิ พังให้มันพังด้วยมือครับถ้าคนเฮานี่ส่วนมากเลยจะเฮ็ดจะเฮ็ด แต่ก็บ่เฮ็ด จนฮอดอายุเบิดอายุไขก็ยังบ่เฮ็ดก็ยังว่าโอ้ยบัดสิตายมาก็โอ้ยกูน่าสิเฮ็ดผัดว่า อย่าเป็นจังซั่นครับผมละผู้นึง ถูกให้มันถูกโหลดนะ ย่ามยางได้อยู่นี่ ทำก่อนที่จะไม่ได้ทำ นะครับ ไปสิวางในกระสร้างเขา อ่ะ เนี่ยพี่น้องหอดซ้ายใหญ่เขาเหรอ ซ้ายนี่ขับรถวนรอบได้ครับ อนาคตบ่อปลาบ่อตกปลานะครับ จะเป็นไปได้บ่อคอยติดตามกันนะครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งจากมุมคู่ซ้ามันกะเป็นตะเบิงอยู่นะครับ งามอยู่ ได้ดังใจอยู่ครับแต่บ่ได้ดังใจอยู่หม่องเดียวคือนั่นละ ถนนฝั่งนั้นครับสูงแห้ง เองได้ก็บ่ได้เองได้ก็บ่ลงดินหลาย เอาโอเคครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากสวนมะพร้าว น้ำหอมช่างอินนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับติดตามสวนมะพร้าวสวนนี้ที่อำเภอเดชนะครับ สวนนี้ นะครับ ติดตามผ่านช่อง YouTube ก็ ชีวิตติดสวนนะครับ ช่องชีวิตติดสวนคนสร้างเสียงนะครับ หลักๆช่างอินกะเห็นเครื่องเสียงรถยนต์ครับ อาชีพรองลงมากะ เป็นเกษตรครับเห็ดสวนเห็ดหน้านี่ละพี่น้อง โอเคครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ